เฮานะครับเนาะ บ่จำเป็นต้องมาหดน้ำใส่ปุ๋ยตลอดเวลา ขอแค่ให้เขามุมแล้งนะครับเนาะ ไม้สักกะสิแทงยอดนะครับเนาะ ขึ้นมานะครับเนาะ แล้วเขาก็จะเป็นทรัพย์สินนะครับเนาะ เป็นสินทรัพย์ให้เฮา เป็นมรดกยามเกษียณนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องมีไฮ่มีนา บ่ว่าจะปลูก 5 ต้น 10 ต้น ปลูกไร่ 2 ไร่ ดีหมดนะครับเนาะ อันนี้ผมปลูกของคูเต็มคูผมนะครับ ฝั่งนี้ผมมีประมาณ 6 ไร่นะครับเนาะ แต่ว่าผมมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 10 กว่าไร่เนาะครับเนาะ ที่พ่อกับแม่เพิ่นเบิ่งให้เนาะ 30 ปีเพิ่นบ่มีเงินแสนเงินล้านให้ผม เพิ่นมีแต่ไฮ่นาให้ผม แต่ว่าผมอยากจะมีเงินแสนเงินล้านนะครับ คือจั่งดอกเตอร์สมหมายที่ปลูกไม้มา 32 ปีแล้วมีเงิน 40 กว่าล้านตอนอายุนะครับ 60 70 นะครับเนาะ ถ้าเฮาเป็นข้าราชการนะครับ เฮาเป็นตอนอายุ 22 23 ก็เฮ็ดงานไปประมาณ 30 กว่าปีนะครับเนาะ อาจถึงอาจจะ 40 ปี ถ้าคนใดเป็นตอนประมาณ 20 เนาะครับเนาะ ก็มีบำนาญกินนะครับเนาะ เดือนละ 30,000 40,000 หรืออาจจะล้านกว่าบาทนะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่ได้เป็นข้าราชการเนาะครับเนาะ เฮาก็อยากมีบำนาญคือเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ลองหันมาปลูกต้นไม้ ลองมาปลูกไม้สัก ไม้พะยูง นำคู นำแทนะครับเนาะ ปลูกไว้ปีละ 5 ต้น 10 ต้นนะครับเนาะ เพื่ออาจจะสร้างบ้านละ หรืออาจจะเป็นสินทรัพย์ไว้ค้ำประกันเงินกู้ บ่รู้ดอกว่าจะได้ใช้บ่ใช้ แต่ว่าอนาคตข้างหน้ามันบ่แน่นอนนะครับเนาะ จากต้นไม้บ่มีค่า จากต้นไม้นะครับเนาะ คนตัดทิ้ง เพราะว่ากฎหมายมันบ่ให้ตัด บ่ให้ปลูกนะครับเนาะ ปลูกแล้วมันบ่แม่นทรัพย์สินของเจ้าของ แต่ว่าตะกี้เพิ่นปลูกไว้ 20 30 ปี ตอนนี้กฎหมายเปลี่ยนตามเนาะครับเนาะ กับอยู่ซื่อๆ ก็เป็นคนมีเงินเนาะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น แต่ตอนนี้กฎหมายเนี่ยเฮ็ดให้เฮาตัดได้ปลูกได้ แล้วก็สามารถนะครับเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้ ก็มาปลูกสักนะครับเนาะ ต้นละ 3 บาท 50 นะครับเนาะ มาขุดจอกจอกจอกนะครับเนาะ นาทีหนึ่งนะครับ ปลูกได้สามสี่เหง้านะครับเนาะ ก็ปลูกไปทิ้งไป รอดก็รอด บ่รอดก็ปลูกใหม่นะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น มีอีกคนหนึ่งที่สามารถปลูกไม้นะครับ 8 ปีนะครับเนาะ ของดอกเตอร์เกิกเนาะครับเนาะ ปลูกตะเคียนยางนา พะยอม มะฮอกกานีนะครับ ต้นกฐินณรงค์ ต้นกฐินเทพานี่แหละนะครับเนาะ ปลูกมา 8 ปี 36 ไร่นะครับเนาะ โรงไม้มาขอซื้ออยู่ที่ประมาณ 20 กว่าล้านนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นขอตัดอยู่ประมาณ 10 ปีนะครับเนาะ บ่เชื่อก็ลองไปหาเบิ่งคลิปเบิ่งนะครับเนาะ แต่ดอกเตอร์เกิกเพิ่นบ่ขาย เพราะว่าหยังติ มันตัดโดนโพด ตัดแต่ว่า 10 ปีเนาะนะครับเนาะ มันเป็นในลักษณะแบบนั้น ต้นไม้ 36 ต้น 36 ไร่นะครับ ตัด 10 ปี มันคิดให้แค่ต้นละพันนะครับเนาะ ได้ถึง 20 ล้าน ก็คิดเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าเฮาปลูกดีบ่ไม้ป่าเนาะ ก็พาเบิ่งต้นสักเหง้าสักที่ผมปลูกตามคูคันแทนะครับเนาะ ปลูกให้เทวดาเลี้ยง